สวัสดีค่ะ คลิปนี้สมัครเว็บ Canva เพื่อการศึกษานะคะ เข้า ยู อาร์ แอล ตามนี้เลยนะคะ กดสมัครตอนนี้เลยค่ะ เป็นนะคะเว็บไซต์สำหรับออกแบบสื่อต่างๆนะคะ สื่อนำเสนอโปสการ์ดต่างๆนะคะ สามารถนะคะล็อกอินนะคะ หรือว่าสร้างบัญชีผ่าน Google ก็ได้นะคะ Microsoft ก็ได้ แต่อันนี้เราจะลงทะเบียนผ่านอีเมลนะคะ หลังจากกดเข้ามาแล้วนะคะ เราก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยเลยนะคะ กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกเริ่มเลยฟรีนะคะ มันก็จะมาหน้านี้ค่ะ กดรับการยืนยันทันทีค่ะ จากนั้นนะคะ กรอกข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ ใส่ชื่อโรงเรียนนะคะ ให้ตรงกับหน้าบัตรของเรานะคะ เว็บไซต์โรงเรียนหากมีกรอกก็ได้ ถ้าเกิดไม่มีไม่ต้องกรอกก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วตรวจสอบข้อมูลนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะกดดำเนินการต่อค่ะ เอกสารเพิ่มเติมนะคะ เพื่อยืนยันว่าเราเนี่ยเป็นนักเรียนหรือว่าครูอาจารย์จริงนะคะ จะเป็นรูปบัตรข้าราชการ หรือว่าถ้าเกิดท่านใดเป็นอัตราจ้างนะคะ ก็ใช้รูปบัตรใบประกอบวิชาชีพก็ได้ค่ะ ก็คือบัตรที่มีรูปเรานะคะ ในส่วนของหน้าต่างนี้นะคะ ก็คือเขาจะถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ว่าเราเนี่ยสอนอยู่ชั้นอะไรนะคะ แล้วก็กรอกไปหัวข้อวิชานะคะ ที่เราจะใช้เนี่ยในเว็บ Canva เนี่ยอะไร เช่น คณิตศาสตร์นะคะ ภาษาอังกฤษกรอกไปนะคะ แล้วก็ใช้ Canva เนี่ยทำอะไร ก็กรอกข้อมูลตามที่เขาถามไปได้เลยนะคะ หลังจากนี้ก็จะรออีเมลตอบกลับนะคะ ว่าเราเนี่ยผ่านคุณสมบัติหรือเปล่าไม่นานนะคะ สองชั่วโมง อันนี้แม่ปาได้รับตอบกลับเรียบร้อยแล้วนะคะ ล็อกอินเข้ามามันจะขึ้นสัญลักษณ์นี้นะคะ ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ เว็บไซต์นี้นะคะก็จะเป็นเว็บไซต์สำหรับออกแบบนะคะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์นะคะ งานนำเสนอวิดีโอต่างๆนะคะ worksheet ต่างๆ แบบฝึกหัดมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ อันนี้แม่ปลาเข้ามาที่ การนำเสนอเพื่อการศึกษานะคะ เขาก็จะมี template ให้เราเลือกเยอะมากเลยนะคะ เขาจัดวางไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามทุกงานเลยนะคะ เดี๋ยวจะลอง เลือกมาสักหนึ่งงานนะคะ ขออนุญาตเลือกอันนี้แล้วกันนะคะ ก็คือชุดนี้จะมี สิบแปด หน้านะคะ ก็คลิกนะคะด้านบนนะคะ ตรงคำว่าใช้ สิบแปด หน้านะคะ ก็คือทั้งหมด งานที่เราคลิกเลือกนะคะ ก็จะมาอยู่ด้านขวามือนะคะ ก็คือเป็นพื้นที่การทำงานของเรานะคะ เขาจัดวางมาให้เรียบร้อยนะคะ น่ารักมากเลย เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยนะคะ ก็เปลี่ยนข้อมูลนะคะ ข้อความให้เป็นวิชาของเราหรือว่าหัวเรื่องของเรานะคะ เปลี่ยนรูปภาพ ให้เป็นของเราค่ะ เรายังสามารถออกแบบเพิ่มเติมได้นะคะ เช่นก้อนเมฆเนี่ยอยากให้ลอยนะคะ เราก็คลิกนะคะ แล้วก็ไปที่เคลื่อนไหวนะคะ เขาจะมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ว่าเราจะให้แบบลอยเข้าจางหายหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็ลองเล่นดู แล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าชอบแบบไหน เมนูของเขานะคะ ก็ค่อนข้างใช้งานง่ายนะคะ มีสติกเกอร์นะคะ การเพิ่มเสียงกรอบรูปต่างๆนะคะ ให้เราเลือกใช้นะคะ ก็คือ แค่ลากเข้ามาเท่านั้นเองนะคะ อีกอันนึงนะคะที่น่าสนใจก็คือการตัดพื้นหลังรูปของเรานะคะ สมมุติเราแทรกรูปของเราเข้ามาเนี่ย ไปที่เอฟเฟกต์นะคะ แล้วก็เลือกเครื่องมือลบพื้นหลังนะคะ เราสามารถลบพื้นหลังให้เหลือแต่ตัวเราได้เลยนะคะ อันนี้ดีมากเลย ไม่ต้องไป เข้าแอปหรือว่าเว็บอื่นๆเพิ่มเติมอีกนะคะ เวลาเราจะเปลี่ยนรูปเขาให้เป็นรูปเรานะคะ เราก็ใช้วิธีคลิกแล้วก็ลากเข้าไปเลยนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปเราแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เว็บไซต์นี้นะคะ สามารถทำได้หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอสื่อการสอนนะคะ เทมเพลต สไลด์สวยๆนะคะ โปสเตอร์ โปสการ์ดนะคะ Mind Map มีหลายเมนูนะคะ มากๆเลย อยากให้ทุกคนมาลองใช้ดู ยิ่งให้ใช้ฟรีนะคะ สำหรับเพื่อการศึกษาเนี่ย ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ที่ต้องเสียเงินเนี่ย ปลดล็อกหมดเลยนะคะ ลองเล่นกันดูนะ แม่ปลาเชื่อว่าทุกคนทำได้ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ